กำลังจะเริ่มการแข่งขันในรุ่น Honda BigWing พัน ซีซี ครับ ต้องรอไฟแดงดับนะครับใครออกก่อนไฟแดงดับถือว่า jump start นะครับ ปรับ สามสิบ วิเรามาดูกันครับผม การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งครับ ออกมาแล้วครับผมเท่าที่ดูไม่มีใคร jump start นะครับ อันดับหนึ่งเป็นใครเอ่ย อันดับหนึ่งเป็นใครเอ่ยโอ้เสียบขึ้นมาจากไหนถึงไหมถึงไหมไม่ถึงครับโดนปาดหน้าเข้าไปครับผม ไปแล้วครับผมเข้าสู่โค้งที่สองครับเป็นโค้ง S นะครับ เดินคันเร่งออกมาต่อด้วยเข้าเพื่อเข้าโค้งสี่นะครับ เข้าได้ไหมยืดไปได้หน่อย เอาเสียบถึงไหมไม่ถึงครับได้อีกนิดหนึ่งนะไม่งั้นได้แล้ว เข้าสู่ช่วงทางตรงทางด้านหลังนะครับ เสียงหวานจริงๆเลยสำหรับรถพันซีซี นำยาวๆสบายๆเลยนะครับ ก็สนามนี้ก็คนดูค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ โอ้แม่สาวน้อย โอ้ รู้นะสิ โอ้มันใช่เลย ทำไมเธอช่างขาวขนาดนี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเมียด่าเอามาดูรถแข่งกันต่อ เข้าสู่โค้งที่เก้าแล้วครับแล้วเข้าแล้วก็มาต่อด้วยโค้ง S ทางด้านหลังคือจริงๆโค้งสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นโค้ง S ช่วงด้านหลังเนี่ยมันเป็น อะไรนะอะไร เอล ดี นะ อ๋อ อ๋อครับครับ เมื่อกี้ได้ยินอะไร เอล ดี เลยหันเดี๋ยวเรื่องรถหยุดไว้ก่อนเอาเรื่องเอวก่อนเอาเข้าสู่ช่วงทางตรงครับ อันดับหนึ่งตอนนี้ได้แก่สรสิทธิ์ลบนภันธ์นะครับแล้วก็อันดับสองมาเป็น เอ่อเบอร์เก้าสิบหกครับจักรภาสสง่า กุลพงศ์นะครับแล้วก็อันดับสามเบอร์แปดสิบแปดพีรพงษ์มงคลจินดาวงศ์นะครับ อันดับสี่ได้แก่เบอร์แปดสิบหก บาสวัสดิ์สิริพงษ์วุฒินะครับเบอร์ห้า ขออภัยครับอันดับห้าได้แก่เบอร์หนึ่งศักดนัยอุ่นพรเลิศ อันดับหกได้แก่หมายเลขสิบเก้าครับภูสนวิชัยวิชิตนันท์ครับขออภัยครับอันดับเจ็ดครับเบอร์เก้าสิบแปดสลุดวิจิตวิจิตรานนท์นะครับเวลาเขา ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเวลาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบหกจุดห้าศูนย์หกนะครับ ห่างจากอันดับสองอยู่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสี่ วินาทีค่อนข้างยืดเยอะนะครับสำหรับการแข่งขันในแค่รอบเดียว ผ่านโค้งที่เก้าเข้ามาแล้วครับ เข้าสู่โค้งที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองคือเมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าโค้งสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นเป็นโค้งที่ ต่อเนื่องคือถ้าถ้าช่วงตรงนี้เราสามารถใช้เบรกให้ถูกต้องใช้คันเร่งให้ถูกต้องการโยนรถการเข้าโค้งให้ถูกต้องได้เวลาเนี่ยจะค่อนข้างลงอีกเยอะเลยนะครับ อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ยังไล่กันมาไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับยังไงแซงได้ไหมเสียบในได้หรือเปล่าถึงไหม ไม่ถึงนะครับ อันดับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ แต่คนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดคืออันดับสี่นะครับรถหมายเลขแปดสิบหกครับภาสวัตรสิริพงษ์วุฒิครับทำเวลาทำเวลาได้ดี ที่สุดคือหนึ่งนาที สามสิบสามจุดสองสองศูนย์นะครับ เหลืออีกหกรอบสนามนะครับ ตอนนี้อันดับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอ้ไม่สาวน้อย
ไอ้ยะ <laughs> ยอดมาก
โอ้ไล่กันไม่ห่างเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอันดับหรือเปล่านะครับ ผ่านโค้งที่สิบสองนะครับกำลังเข้าโค้งที่สิบสองจะเสียบจะเสียบไม่ถึง
ไม่คิดเจอหน้าแม่สาวน้อยเลย
เข้าโค้งที่สิบสามครับเข้าสู่ช่วงทางตรง มาแล้ว อันดับสอง สาม สี่นี่ใกล้กันมากเลยนะครับอ๋อมีอันดับเปลี่ยนแปลงมาหน่อยแล้วครับเบอร์อันดับสองครับแปดสิบแปดครับพีรพงศ์มงคลจิตดาวงศ์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าของหมวกมิวล่าด้วยนะครับถ้าใครอยาก มีหมวกดีๆใช้นะครับลองติดต่อขอสปอนเซอร์ได้ครับเจ้าของแบรนด์ใจดีครับผม อันดับหนึ่งยังคงเป็นเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดครับสารสิทธิ์ลบนพันธ์ครับ ทำเวลาอยู่หนึ่งนาที สามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จริงผมว่ายาง ไอ อาร์ ซี มันน่าใช้นะ เออ ไอ อาร์ ซี ขาวขาว เดี๋ยวนี้ผลิตยางแบบ เมื่อก่อนตอนสมัยผมแข่งยางมันจะมีแต่ยางแบบดำๆอ่ะเดี๋ยวนี้มีแต่ยางขาวๆ
นี่ก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอ เพิ่งจะเห็นพิกัดนะคะ ข่าวจริงๆอายอมยอม น้องนั่งอยู่ใกล้ๆนี่ไม่มีชมเลยเนาะ เนาะ
ไม่รู้ว่าผมคุยอยู่คนเดียวตั้งนาน คนข้างๆนั่งกินอยู่งอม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 
เราทดสอบว่าอาหารของลานเบียร์ R2M ของเราอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ เพราะเราได้ชิมครบแล้วตอนนี้
<laughs> ครับผม ก็ยินดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ที่เพิ่งมาทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ถ้าใครอยากเดินช้อปปิ้งหรือว่าก็มีมีบูธทางด้านล่างนะครับ
ค่ะโซน carnival ของ R2M นะคะ มี ผู้ร่วมสนับสนุนของเรามาออกบูธเยอะแยะมากมาย สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็แวะไปดูก่อนได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครหิวข้าวแล้วก็มีเบียร์ให้กิน
ใช่ค่ะ
ถ้าใครหิวเบียร์แล้วก็มีข้าวให้กิน
อะ ยังไง มีทุกอย่าง มีทุกอย่างแบบนี้ดีกว่า
มีทุกอย่างครับเรามีทุกอย่างครับ
งานนี้มีทุกอย่าง
ก็ถ้าใครไปซื้อเบียร์ก็อย่าลืมเอามาฝากด้วยนะครับกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย คอแห้งมาก
ยังจะหิวอีกเหรอ
เอาครับ ตอนนี้อันดับมีการเปลี่ยนแปลงครับ อันดับอันดับหนึ่งยังอยู่เหมือนเดิม เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดครับสารพงษ์ลบนภานครับ ส่วนอันดับสองขึ้นมาจากอันดับสามครับ เบอร์เก้าสิบหกครับจักรภาสง่าคูณพงศ์ครับ ส่วนอันดับสามเบอร์แปดสิบแปดพีรพงษ์มงคลจีดาวงศ์ครับ ส่วนอันดับสี่เบอร์แปดสิบหก ภาสวัตสิริพงษ์วุฒิ ส่วนอันดับห้า เบอร์หนึ่งศักดนัยอุ่นพรเลิศ อันดับหกเบอร์สิบเก้าภูสนวิชัยนันท์ครับ ขออภัยครับวิชิตนันท์ครับ
และอันดับเจ็ด
อันดับเจ็ด กับเบอร์เก้าสิบแปดครับ สรุตวิจิตรวิตรานนท์ครับ
เรากะจะพูดชื่อคนนี้ซะหน่อย ไม่มีเว้นให้เราเลย อันนี้หน้าตาล้วนๆเลยนะที่จะพูดชื่อเนี่ย ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอื่น เพราะเมื่อกี้คนอื่นไม่มีใครถอดหมวกกันน็อกไง ก็เลยไม่เห็น
ใช่
เห็นแต่หน้าพี่บิ๊กคนเดียว เหลืออีกสี่รอบสนามค่ะ
เหลือสามรอบสนามเท่านั้นครับแซงได้ไหมไม่ได้ไม่ถึงบานด้วยหรือเปล่า เหมือนจะบานไปหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ช่องว่างระหว่างสี่คันแรกจะค่อนข้างแคบลงมาหน่อยนึงนะ เราต้องดูว่ารอบท้ายๆจะมีอันดับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ ช่วงทางตรงนี้เดินกันเสียงหวานจริงๆเลย เข้าสู่ โค้งที่หกแล้วครับ ต้องดูนะครับว่ารอบท้ายๆจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะในรุ่นนี้เนี่ยแข่งด้วยกันแปดรอบสนามแล้ว แล้วการขี่รถในระดับ หนึ่งพัน ซีซีเนี่ยต้องใช้กำลังค่อนข้างเยอะนะครับถ้านักแข่งไม่ฟิต รอบหลังๆคุณก็อาจจะโดนแซงได้
แผ่วปลายว่างั้น
ใช่แผ่วปลาย
นะ
เหลืออีกสองรอบสนามเท่านั้นครับตอนนี้อันดับเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับอันดับอันดับหนึ่งยังเหมือนเดิมครับเจ็ดสิบเจ็ดครับสรสิทธิ์ลบนภานครับส่วนอันดับสองครับเป็นเบอร์แปดสิบหกภาสวัสดิ์สิริพงษ์วุฒินะครับผม อันดับสามเบอร์เก้าสิบหกจักรภาสสง่า บุญพงศ์ครับ
อันดับสี่หมายเลขแปดสิบแปด พีรพงษ์มงคลจินดาวงศ์ค่ะ อันดับห้าหมายเลขหนึ่ง ศักดนัยอุ่นพรเลิศ อันดับหกหมายเลขสิบเก้า ภูสนวิชิตนันท์ และอันดับเจ็ด หมายเลขเก้าสิบแปดสรุตวิจิตรานนท์ค่ะ
เหลืออีกสองรอบสนามเท่านั้นนะครับจะจะจบการแข่งขันสำหรับในรุ่นนี้ ตอนนี้คนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดในสนามนะครับจะเป็นเบอร์แปดสิบหกนะครับภาสวัสดิ์สิริพงษ์วุฒินะครับทำเวลาต่อรอบไว้หนึ่งนาที สามสิบสองจุดห้าสี่เก้า ในขณะที่อันดับหนึ่งเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดทำสรสิทธิ์นะครับทำเวลาไว้หนึ่งนาที สามสิบสามจุดหนึ่งเก้าหกนะครับฉะนั้นเนี่ย อันดับสองทำเวลาได้ดีกว่าประมาณหนึ่ง เกือบประมาณวิหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นก็รอบท้ายๆก็มีโอกาสแซงได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกัน เข้าสู่ช่วงทางตรงรอบสุดท้ายแล้วครับมาดูกันว่าจะแซงได้หรือเปล่า
สำหรับ Power Girl นะครับ พร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับ Power Girl ครับ เตรียมพร้อมไหมนะครับ
มาแล้วครับผม ไล่แล้วครับจะแซงได้ไหมรอบสุดท้าย เบอร์เก้าสิบหกไล่เข้ามาแล้วยกลึกกว่าไหมไม่ถึงครับยังไม่ถึง แต่ถึงท้ายแล้วเหมือนกันนะครับเอาเข้าสู่โค้งที่ห้า ไปแล้วเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดกำลังหนีเต็มที่เลยครับ สารสิทธิ์ ไปแล้ว เข้าสู่โค้งที่แปดนะครับเป็นโค้งหักศอก ทางด้านหลังสนามนะครับ สำหรับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดสารสิทธิ์ลบนภัสกำลังหนีอยู่นะครับ ส่วนเก้าสิบหกกำลังไล่ชิงอันดับหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นจักรพาสนะครับสง่าคุณพงศ์นะครับเบอร์เก้าสิบหก ส่วนอันดับสามนะครับตอนนี้เป็นเบอร์แปดสิบหกนะครับภาสวัสดิ์สิริพงษ์วุฒินะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่น่าจะเสียอันดับกันได้ง่ายๆเพราะแต่ละคันค่อนข้างมีระยะห่างพอสมควร เข้าสู่ทางตรงครับรับธงหมากรุกกันนะครับทั้งสามคันนะครับ อันดับหนึ่งเป็นสารสิทธิ์ลบณพานอันดับสองเป็นเกอร์เก้าสิบหกจักรพาสสง่าคุณพงษ์อันดับสามเบอร์แปดสิบหก ภาสวัสดิ์สิริพงษ์วุฒิอันดับสี่เป็นเบอร์แปดสิบแปดพีรพงษ์มงคล จินดาวงศ์ อันดับห้านะ